สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนให้พูดถึงบนโลกโซเชียลอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับบอยศิริชัย หัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อย หลังมีคลิปและภาพที่น้องแฝดนั่งดูโทรศัพท์มือถือ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เป็นการเลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์ ซึ่งอาจทำให้เด็กติดจอ และส่งผลกระทบต่อพัฒนาการในอนาคตของน้องแฝด งานนี้แฟนคลับและชาวเน็ตหลายคน แสดงความเป็นห่วง บางคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนด้วยความหวังดีว่า อย่าให้เด็กดูโทรศัพท์นานเกินไป และกลัวเด็กติดมือถือ จนกลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ล่าสุดบอยศิริชัยไม่รอช้า ได้ออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สดและในเพจส่วนตัว โดยยืนยันว่าไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์ตลอดเวลา แต่ในบางช่วงที่แม่แตนแม่ยายมีงานยุ่ง หรืออยากให้เด็กๆได้ดูเพื่อเรียนรู้บ้าง จึงอนุญาตให้ดูเป็นช่วงเวลา ไม่ได้ปล่อยให้ดูทั้งวันอย่างที่หลายคนเข้าใจ เราไปดูบอยศิริชัยพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาต
เออพอเนี่ย
เอ่อเรียนคุณย่าคุณยายของน้องเพชรน้องพลอยออนไลน์นะครับ
เห็นเออพอเนี่ยเห็นเออพอเนี่ย
หลายคนแบบเห็นคลิปสั้นๆเวลาน้องเพชรน้องพลอยเล่นโทรศัพท์
พอเนี่ยพ่อเอง
เอ่อคือจริงๆแล้วก็มีให้เล่นบ้างแต่ก็จะให้ดูแบบเหมือนกับ
เอ้ย พี่เองแม่เองพ่อเอง
เป็นการฝึก ทักษะ ไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับ
พ่อจ๋าไปอย่าไปจ้า
<laughs> พ่อจ๋าขยับไปจ้ะ
อืม
ลูกไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับแต่ก็จะมีแบบตอนเช้าก็เปิดรายการที่สร้างสรรค์รายการที่พัฒนาทักษะเด็กพัฒนา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พัฒนาการของเด็กในการเรียนรู้ที่จะพูดจริงๆน้องเพชรน้องพลอยที่เขาพูดได้เนี่ยคือเขาดูดูรายการเด็กนะครับมันก็จะมีรายการที่สร้างสรรค์ เสริมสร้าง พัฒนาการของของเด็กอะครับส่วน เอาโทรศัพท์ให้เล่นแค่บางช่วงนิดๆแต่ว่าด้วยด้วยอาจจะด้วยความเป็นห่วงของ พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางบ้านนะครับบอกว่าแบบกลัวน้องเพชรน้องพลอยติดโทรศัพท์ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าผมห้ามอยู่ ยาอ่าคุณยายอ่ะยายแม่แตนท่านเป็นคนดูแลนะครับบางทีบางทีคือมันก็หลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือลูกสองคน บางครั้งถ้ามีแบบอะไรจำเป็นด่วนก็เอาเอาโทรศัพท์เอาเอาให้หล่อให้หลานอยู่เพื่อที่สิได้เฮ็ดภารกิจด่วนๆนะครับบางอย่างที่มันจำเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีแม่บ้านแล้วก็เราก็ไม่ได้รับแม่บ้านนะครับก็จะมีแม่บ้านของของพี่สาวของเพื่อนบ้านนี่ครับก็มารับจ็อบสัปดาห์ละ สองวัน มารับจ็อบพิเศษทำพาร์ทไทม์สัปดาห์ละสองวันแล้วก็อะไรลูกอะไรคะ
ไปดูเอาถุงมือไปไป
ไปไหนไปไหน ไปเอาถุงมืออยู่ไหนอ่ะ
ดูดูเนี่ย
คือมีแม่อ่าตอนนี้คือที่บ้านใหญ่เนี่ยครับที่ที่ขอนแก่นเนี่ย
มานี่
อะไรลูกเราไม่ได้มีแม่บ้านเพราะว่าคือตอนนี้น้องเพชรน้องพลอยก็โตแล้ว นะครับ
ถุงมือเหรอ
อะไรเอาอะไรลูก เอาถุงมือ เอาทิ้งขยะ ขยะอยู่ข้างนอกก็มีมามาอย่าไปจับมันสกปรก มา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  เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีพ่อพาขึ้นรถเลยนะหนูเตรียมตัวนะลูกนะ
ไปกันนะ
ไปไปสนามบินนะมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าใครจะไปนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ใครจะไปนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน อึ๊บ เอา เอาน้องเพชรเป็นอะไร
มือวิ่งไปแล้ว
น้องเพชรวิ่งไปแล้ว คือ คือตอนนี้คือแม่แม่แตนดูแลน้องเพชรน้องพลอยคนเดียวเราไม่มีแม่บ้าน แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้รับแม่บ้านเพราะว่า ที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากส่วนมากแอนก็จะไปอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็จะมีแค่ผมอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็สารคามช่วงนี้ก็จะอยู่สารคามเป็นหลักนะครับลูกก็จะอยู่ขอนแก่น แม่ก็ดูแลได้อยู่นะครับแล้วก็มีพี่แอลนะครับมาทำงานบ้านสัปดาห์ละสองครั้งหรือช่วงไหนที่แอนบอยอยู่มีแขกอะไรประมาณนี้พี่แอลก็จะอยู่ตลอด นะครับเพื่อที่ที่จะ support
กดแม่
มันเป็นคลิปสั้นๆที่ลงไปที่ที่เห็นเหมือนยายเอาโทรศัพท์ให้ให้หลานเล่นมันก็คือเป็นคลิปสั้นๆแค่นั้นครับ เวลาที่ลูกอ่ายี่สิบนาทีต่อวันที่ลูกจะหยิบโทรศัพท์แต่ว่าตอนเช้าผมให้ยายเปิดโทรศัพท์อ่าเปิดทีวีให้ดูก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาเด็กนะครับการส่งเสริมพัฒนาเด็กการเรียนรู้การพูดการสนทนาการคุยถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ลำพังแต่ ยายพาหลานพูดหรือผมพ่อแม่พาลูกพูดเนี่ย เขาเขาไม่เข้าใจเท่ากับการสื่อสารในทีวีเวลาปฏิสัมพันธ์กับในตัวละครที่เป็นการ์ตูนเด็กอะไรประมาณนี้ครับรายการเด็ก ก็ก็เปิดให้ดูอยู่นะฮะบางคนจะบอกว่า เด็กติดทีวีติดโทรศัพท์แล้วสมาธิสั้นมัน มันไม่ใช่มัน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 ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะฮะเราก็มีเวลาที่เราจัดสรรอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วผู้หญิง
โอเคไหมลูก
โอเค
โอเค อ่าถ้าช็อตแบบนี้ผมก็อยากให้พี่ๆที่เป็น creator ตัดลงไปอยู่นะ นะฮะไม่ใช่ตัดแต่ช็อตที่มันจะเกิดดราม่าช็อตที่มันจะ save พวกเราก็อยากให้ตัดลงไปอยู่นะครับช็อตที่ผมมาชี้แจงมาอธิบายครับ นี่ฮะเขาก็อยู่ของเขาสิก็ไม่ได้ติดโทรศัพท์ เวลาเวลาที่เขาแบบเออบางทีที่ต้องการด่วน นะฮะต้องการแบบมีธุระด่วนที่ยายจะต้อง ได้ทำอย่างอื่นอะไรประมาณเนี้ย
ไปยี่ดู
น้องเพชรน้องพลอยก็ขอพ่อจ๋ายายจ๋าขอเล่นโทรศัพท์หน่อยก็จะเปิดรายการคือเราจะล็อกไว้เลยว่าจะต้องเป็นแบบคือเลื่อนไปเจอก็จะเป็นรายการที่แบบเกี่ยวกับการถามผม
ตอนแรกเห็นเพชรนแต่ครั้งก่อน
อืม ครับ
แต่ตั้งแต่ก่อน
ดีค่ะปกติเรื่องการให้เด็กดูแต่อยู่ในความดูแลของเราค่ะใช่ครับผมอยู่ในความดูแลของเราอยู่ก็มีโปรแกรมอยู่เพราะว่าลูก
ครั้งด้วย
ลูกเนี่ยก็มีคุณหมอประจำที่ดูแลนะครับ คุณหมอประจำที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ท่านก็วางท่านก็วางแผนเกี่ยวกับแม้กระทั่งการ ออกกำลังกายการโภชนาการหรือการดูรายรายการดูทีวีอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่าพวกเฮาเลี้ยงลูกแบบ
ตาก่อนตา
ปล่อยปละละเลยเด้พี่น้อง มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็ เราทุกอย่างอยู่ในการดูแลของเราอยู่นะครับ เข้าใจครับพ่อบอยขอบคุณมากๆครับแต่ผมเชื่อว่าทุกทุกคนก็เข้าใจแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพูดถึงนะฮะแล้วก็วิธีการเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกของของแต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่บางทีคลิปสั้นๆน่ะที่ทุกคนได้เห็นเวลาที่ เวลาที่เรา โพสต์ออกไปหรือเวลาโดนตัดต่อไปอ่ะ บางทีเราอย่าประเมินว่ามันคือทั้งหมดของชีวิตประจำวันนะ ใช่ไหมครับเขาเขาอย่าประเมิน
ค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นบอสบอยศิริชัยยังกล่าวขอบคุณทุกคำเตือนและความห่วงใยจากแฟนคลับทุกคนที่เตือนด้วยความห่วงใย พร้อมย้ำว่าลูกคือสิ่งสำคัญ ตนเองกับครอบครัวก็พยายามจะเลี้ยงดูพวกเขา ให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดเช่นกัน
ค่ะดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนสามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นเหมือนเช่นเคยผ่านช่องทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอร์ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า